สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลคลิปนี้พากินไส้กรอกอีสานกับฝรั่งค่ะไส้กรอกอีสานตะวาผ้าฝรั่งกินนะคะปาดก่อนขวมทางกะเลี้ยวสายเลี้ยวขวางวกสายงวกขวแน่ละเนาะปาดผู้ใดยี่ฟังตรงข้ามพญรอสค่ะพญรอสคือผัวน่ะช่วยค่ะน่ะช่วยคือน้องของแม่เจ้ยค่ะพุ่นประตูฟังผุ่นเพิ่นปิดไว้นะคะ ก็เลยเนี่ยมาอันได้มาเข้าประตูอีกฝั่งหนึ่งคือจังลำโพงฟังแสลำโพงฟังขวาเวลาเขาไปฟังเหมือนหมอลำสิ่งละค่ะพี่น้องใส่กรอกอีสาน อันนี้เอาไปสู้พญารอดซีมนะคะ เอามาเอามาเอามาไส้กรอกอีสานหมูวุ้นเส้นมือเพิ่นว่ามือเพิ่นเลิกก็เลยได้ป้อนเพิ่นถามว่าแสบบ่ แซ่บคุณเนี้ก็แล้วผักพลูข้าวให้เพิ่นนะคะพลูข้าวกินได้มีกลิ่นคาวนิดๆแต่ว่าเขาอย่าไปโฟกัสกับกลิ่นข้าวไหมพี่น้องแนวข้าวกว่านี้เขาก็กิน <laughs> เออนั่นละพ่อยายลอยกินแล้วแล้วก็เลยสิไปหายายช่วยค่ะนาช่วย อยู่บ้านตรงข้ามกันเลยค่ะกับผัวเจย <laughs> ฮ่าได้ผัวย้อนยายช่วยนี่ล่ะ <laughs> ตอนมาอยู่ก็ได้ช่วยพ่อยายนี่กับขวมมากินข้าวน้ำกันดูๆขวมไปขวมมากับสะดุด
คันว่าแดงมันก็สิแซ่บแล้ว ก็สิเผ็ดเด้ เอาเขาสิแสดงกินกันแบบนี้ก่อน หืม อิหยังโอ้ ตากล้องสิมามา มาถ่ายกับอุ้มนี่ มันจะงามนะ โอ้ยเป็นตาหนายแท้ เลิก กินบ่ ตากล้องไม่ชอบกินไส้กรอกนะคะ แต่มามัก ตีนไก่หลังก็บ่กิน น่า ตอนแรกต้อมอาร์ตคลิปก็ปั่นบอกพี่อุ้มนั่น บอกต้อมใจ เฮ็ดมือบายบายแล้วก็บอกว่าให้มันกินอุ้มนี่เอานั่งกินมึงอะนะ
เอา
เอาเนื้อแดงของอ่อง
ว้าย
เนื้อแดง
ของตาย มันได้แดงก็ได้
เนื้อเดียว อันนี้วุ้นเส้น
ครับ
เดี๋ยวไป ไปได้กินผู้ข้าวแล้วครับ
เออ
ให้นอน
เนี่ย
โอ้ปื
โอ้ย
มาใส่กรอกอีสานแก้มบักพริก Which one you wanna have with the sausage? Green one or the red one?
None.
นั่น <laughs> ปัจจัยนี่ว่าไม่ใช่รอดปัจจัยนี่ว่าโอเค Give you one.
You can have the green one like that. Okay, come on.
Don't touch here.
น่ากินไว้ไหน
โอ้
ขอลองลองขอลองลอง
ยเมื่อไหร่กัน เมื่อไหร่เต๋อ
เอาเนื้อแดงไปเลยเจ้าของสวน
ซื้อ โอ้เพิ่นเด็ดให้เฮาพร้อมเด้อเพิ่น
ก็เจอจากสวนแซ่บปะอร่อยไหมคะ
แซ่บนะ
ของโปรดให้เราผัวเจ็บมากินเนี่ยมาหาหมูกิน กินแบบสดๆได้เลย กินแบบลาบเลย
กินอุ้มบอกพริกแล้วเลย
อืม
ไปจังหวะไป เอาเลย
อร่อย
แล้วจะเอาเงินนี่เหรอ
ว่าแน่จริงแน่จริงเอาหน่วยแดง ของว่อง
เนื้อแดงมันงามเผลอ
อืม